เอ เอส เอ็ม อาร์ อี พี หนึ่งครับ นี่ โอ้ดังมาก แล้วหนึ่งสองสาม ถ้าเหมือนมีอะไรเม้นมาเลยนะครับ <laughs> แล้วก็หนึ่งสองสาม แล้วก็ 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 คลุกไปเรื่อยๆคลุกไปเรื่อยๆ บ๊ายบายจบแล้วนะครับ